663นะครับสองขาเล็ก Stronger ความหนา 2 มิลนะครับลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับรุ่นเหนียวทนอึดนะครับตัวนี้ หนาคุ้มเหนียวยังไงเดี๋ยวดูนะครับลักษณะการโค้งงอครับขว้างแรง เหยียบ ครับ 663นะครับสองขาเล็ก Stronger ความหนา 2 มิลนะครับลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับรุ่นเหนียวทนอึดนะครับตัวนี้ หาที่โล่งกว้างนะครับต้องใช้แรงเยอะและกว้างนะครับไปครับ ปุ๊บ อีกรอบนะครับยิงขว้างยิงมันนะครับรุ่นนี้เดี๋ยวลดแรงส่งนิดนึงเวลาพี่ปุ๊ขว้างแรงแล้วมันจะเลยนะครับ ปุ๊บ พอดีเลยครับโชะ ผ่านครับที่664ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ จับหลวมๆนะครับข้อมือข้อศอกหัวไหล่สัมพันธ์กันนะครับค่อนข้างจะใช้เยอะนะครับ เป๊ะครับรอบเดียวพอเดี๋ยวสินค้าช้ำครับผ่านครับที่665ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ มาแล้วครับเลยไปหน่อยอีกรอบอีกรอบเดี๋ยวลดแรงส่งนะครับ สนุกยิ่งขว้างยิ่งมันอีกสักรอบรอบจบนะครับ รับสวยๆโชว์ ผ่านครับ ที่666ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ จับหลวมๆนะครับเน้นสะบัดข้อมือนะตั้งเข้าไป รับหน้ากล้องเลยโชว์ ผ่านครับที่667ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ สะบัดข้อมือนะครับ ข้อศอกหัวไหล่สัมพันธ์กันครับจะแม่นๆแบบนี้ฝึกบ่อยๆนะครับผ่านครับ668ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับ ปุ๊บอีกรอบนะครับยิงขว้างยิงสนุกนะครับในรุ่นนี้ มันได้ออกแรงเต็มที่นะครับ อีกสักรอบนะครับ เดินหน้านิดนึงนะครับเลยกล้อง มาแล้ว รับครับโชว์ หมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับอย่าลืมชมคลิปสอนขว้างท้ายคลิปก่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่ส ติดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ เราอยู่แค่นี้นะครับ ตัดเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกเลยครับ ก่อนขว้างนะครับ จับหลวมๆนะครับ ไม่ต้องบีบแน่นนะครับแกว่งก่อนความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับ คล้ายๆปาลูกดอกนะครับ ตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับ การขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับ แล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับ อย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับ ห้ามเลยนะครับ โอเคครับ